สวัสดีค่ะ เด็กๆตื่นกันหรือยังเอ่ย เด็กๆตื่นแล้วนะคะ อย่าลืมอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเองหรือเปล่า เสร็จแล้วรับประทานอาหาร มื้อเช้านะคะ ทานผักด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมทานนมนะคะเด็กๆทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาพบกับคุณครูต๋อมนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาล 2 วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านตัวอักษร A ถึง Z พร้อมกันก่อนดีไหมคะครูต๋อมเคยบอกเด็กๆไปแล้วใช่ไหมว่า ถ้าเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ จะเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้า เห็นไหมคะ ด้วยตัวอักษรสีดำนะคะ เห็นไหมเอ่ย แต่ถ้าเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กนะคะครูต๋อมจะใช้สีแดงแบบนี้นะคะ สีแดงนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป อ่านตัวอักษร A ถึง Z พร้อมกันเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ตัวอักษร A ถึง Z มีทั้งหมด 26 ตัวนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะครูต๋อมจะมาฝึกเด็กๆอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ Animal นะคะ เกี่ยวกับสัตว์ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์ Animal สัตว์มีอะไรบ้างเด็กๆดูนะ วันนี้จะมีคำศัพท์อะไรนะคะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลย เด็กๆดูภาพแรกคืออะไรคะ จระเข้นั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆมา สะกดพร้อมกันเด็กๆสังเกตก่อนนะถ้าเป็นคำที่อยู่ข้างหน้านะคะครูต๋อมจะใช้ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะแต่ถ้าเป็นคำที่อยู่ข้างหลังนะคะครูต๋อมจะใช้ตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กเด็กๆลองสังเกตกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกันค่ะ A L L I G A T O R alligator จระเข้ ต่อไปนะคะเด็กๆดูเป็นภาพ หมี นั่นเองใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมา อ่านพร้อมกันนะคะ B E A R bear หมี ต่อไปค่ะเด็กๆมาดูภาพอันนี้เป็นภาพผึ้ง ผึ้งนะคะเรามาสะกดพร้อมกันค่ะ B E E B ผึ้ง ต่อไปค่ะเด็กๆดูเป็นภาพนก พูดพร้อมกันนะลูก B I R D bird นก ต่อไปนะคะเด็กๆดูเป็นภาพแมวพูดพร้อมกันลูก C A T cat แมว ต่อมานะคะเด็กๆคะเป็นภาพแม่วัวเด็กๆดูนะคะพูดพร้อมกันลูก C O W cow แม่วัว ต่อไปนะคะเป็นภาพปูเด็กๆพูดพร้อมกันลูก C R A B crab ปู คราวนี้เด็กๆคะ เด็กๆเตรียมหนังสือ Standard ABC เล่มที่1ขึ้นมาค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้กันขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์นะคะที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ มีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะคะ คำศัพท์แรกนะคะที่เราจะเรียนรู้กันนะคะเด็กๆดูเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพ ปืนนั่นเองนะคะพูดตามคุณครูนะคะ G U N กัน ปืนอากัน อีกรอบค่ะ G U N กัน ปืนอากัน ต่อมานะคะเด็กๆดูนะคะภาพที่สองเป็นภาพ พระอาทิตย์เห็นไหมคะพูดพร้อมกันลูก S U N sun พระอาทิตย์ a sun อีกครั้งค่ะ S U N sun พระอาทิตย์ a sun คราวนี้นะคะเด็กๆเปิดหนังสือ Standard ABC เล่มที่1นะคะเด็กๆเปิดไป ที่หน้า52มี5นำ2เห็นไหมคะ มี5นำ2นี่เด็กเปิดไปเลยค่ะเด็กๆจะเจองานนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จะมีภาพ พระอาทิตย์นะคะแล้วก็ภาพปืนอยู่ด้วยนะคะเด็กๆเปิดเจอหรือยังคะหน้า52มี5นำ2คราวนี้มาดูนะคะโจทย์นะคะเขาให้เด็กๆทำอะไรนะคะคำสั่งเขาบอกให้เด็กๆโยงเส้นจากภาพนะคะ ไปยังตัวหนังสือ ให้ถูกต้องจะมีภาพอยู่ทั้งหมด2ภาพนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนภาพแรกเป็นภาพ พระอาทิตย์เห็นไหมคะเด็กๆดูนะคะภาษาอังกฤษว่าไงลูก S U N sun พระอาทิตย์ a sun a sun อยู่ไหนคะเด็กๆคะเด็กโยงภาพพระอาทิตย์ไปหาภาพไปหาคำว่า a sun นะคะ ต่อมาภาพที่สองเป็นภาพ ปืนนะคะปืนภาษาอังกฤษก็คือ G U N กันปืนนะคะเด็กๆโยงภาพปืนไปหาคำว่าอากัน นะคะอากันอยู่ไหนเด็กๆโยงให้ถูกต้องนะคะโยงเองเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมค่อยเอามาส่งคุณครูช่วงนี้เด็กๆอยู่บ้านนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพของร่างกายด้วยนะคะล้างมือบ่อยๆล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่บ้านนะคะหมั่นออกกำลังกายสุขภาพร่างกายของเราก็ จะได้ แข็งแรงด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าคลิปนี้คุณครูลาไปก่อนนะลูกสวัสดีค่ะ